ชาลีกินเยอะมาก
Same. กินมาก
ๆติดติดชาลีกินเยอะมากๆเข้าใจกินเยอะมาก
ๆกินเยอะมากๆกินมากๆ many many.
ๆเดี๋ยวนี้เข้าใจเยอะขึ้นแล้วนะครับ
You type. Please take. Easy easy.
นอนเยอะมาก
นอนเยอะมาก
ๆเข้าใจ
Yeah.
กินเยอะมาก
Eat มาก
ๆหล่อมาก
ๆ Who you?
ๆผู้
<laughs> And
ป่วยมากๆอ้าวไม่เข้าใจอันนี้
ป่วย
ป่วยมากๆเดี๋ยวจะกลับมาดูแลหุ่นอีกที เดี๋ยวจะกินมีฟิลรอบที่3
เลาะมากๆทุกคนจริงๆมีชิโลชิโลเลย10กิโลกรัมตามอย่างไรจริงๆ
พูดเพื่อนๆสบายดีกันนะเข้าใจไหมเพื่อนๆสบายดี
친구들 friend 편 해 편 I know สบายสบาย
Feel good เนี่ยสบายดีนะ
Feel
เพื่อนๆสบายดี ดีใจเพื่อนๆสบายดีนะครับช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวยชาลีคิดแคปชั่นคิดไม่ออก
찰리 찰 리 찰리 뭐
อยู่เข้าใจนี่กินน้ำเยอะๆเข้าใจ
กินน้ำเยอะๆ
วัด
วอล
ถูกต้อง
เข้าใจ
ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้วอล
กินน้ำเยอะ
วอลมังมัก
ๆปู
You you ทุกคน today my นา very boom.
บอกเขาไปดิว่าหยุดไปเนี่ยลุกมาPK ทุกวัน
Come PK. I'm ready.
เจ็บเจ็บนะอันนี้เจ็บเจ็บเจ็บโน่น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 อันนู้นโอเคโอเค
ทุกคน ฮู ฮู I for you. I for you ทุกคน ทุกคนฮู 콜록콜록 ซิกซิก four
ระวังเจ็บนะระวังเจ็บนะ
three six
เฮ้ย ระวังระวังนะ
Oh, I'm strong.
Yes, ตองบัดระวังระวังโอเค
I'm
นี่
good.
นี่นี่กันอยู่ต้อง โอเค No, can นี่ you โอเค
I can.
Yes.